ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ เรื่องราวของการสร้างศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในพื้นที่มักกะสันนั้นยังคงเป็นที่สนใจอย่างต่อเนื่องค่ะ และล่าสุดมีการร่วมศึกษาเรียนรู้ และพูดคุยถึงอนาคตร่วมกัน ทั้งนักเรียนเครือข่ายแรงงาน นักผังเมือง และเครือข่ายนักอนุรักษ์นะคะ เพื่อให้มักกะสันนั้นเป็นเหมือนบ้านของทุกคน ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ
เมื่อเห็นว่าประเด็นเรื่องการก่อสร้างศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในเขตมักกะสันกำลังได้รับความสนใจ นักเรียนกลุ่มนี้จึงตกลงในห้องเรียนเพื่อออกมาศึกษาสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นักเรียนโรงเรียนรุ่งอรุณจากเขตบางขุนเทียน เดินทางมาฟังเรื่องเล่าของมักกะสันในพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย ริมถนนนิคมมักกะสันเขตราชเทวี ห้องเรียนวันนี้มีครูเป็นพี่ ป้าน้าอา ซึ่งมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ แรงงาน การพัฒนา และผังเมือง แม้จะไม่มีความรู้เรื่องมักกะสันมาก่อน แต่เมื่อได้ฟังข้อมูลที่หาไม่ได้ในห้องเรียนรวมทั้งโลกอินเทอร์เน็ต รพีพร มโนรัตน์ นักเรียนชั้นม หก ก็เห็นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับมักกะสันควรตัดสินใจอย่างค่อยเป็นค่อยไป
สิ่งจากการที่ได้มาวันนี้ค่ะ สิ่งที่หนูเห็นคือเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแล้วก็ความผูกพันของผู้คน ดังนั้นก็เหมือนกับทุกๆที่อะค่ะ ที่เมื่อมีคนมาอยู่รวมกันแล้วสร้างเรื่องราวขึ้นมา คิดว่า พูดง่ายก็คือเป็นบ้านที่ไม่อยากจะให้ถูกทำลายไปอะค่ะ
มาที่เนี่ยมันก็มีประเด็นเราเราไม่รู้เรื่องสหภาพเลยไม่รู้เรื่องการรถไฟเลย ไม่รู้เรื่องด้วยว่า โปรเจกต์ใหญ่ขนาดเนี้ย จะมาลงที่นี่ก็ก็รู้แหละว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นขนาด complex ขนาดนี้แล้วก็กินพื้นที่กว้างมากแล้วก็จะมีผู้คนที่เกี่ยวข้องเยอะมาก
เด็กๆ ศึกษาเรื่องเล่าของมักกะสันในวันวาน ส่วนผู้ใหญ่ก็ถกกันถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ถ้าสมมติว่าชุมชนได้มีการ ได้มีการมาเจอกันกับกลุ่มต่างๆ หรือว่าเจอกันตามวาระว่าสิ่งที่ชุมชนคิดเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นความสำคัญ เช่น ห้า ชุมชน สิบ ชุมชนรอบมักกะสัน ชุมชนรถไฟ กลุ่มสถาปนิกวิศวกรมีการทำข้อมูลเรื่องคุณค่าของมักกะสันในเชิงของสถาปัตยกรรม ระบบนิเวศ แรงงาน แล้วเรามาคุยกัน เราก็จะเห็นภาพต่อของมักกะสันที่เป็นอดีตปัจจุบันและการมองอนาคตจากหลายๆมุม
ถ้าเปิดใจกว้าง เช่น การรถไฟกรุงเทพหรือแม้แต่นโยบายของรัฐบาลเนี่ยเปิดใจที่จะรับฟังแล้วก็หาทางออกร่วมกันเนี่ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้สูง แต่ว่าคนก็ยังไม่เห็นด้วยนะ ต่อการที่จะใช้พื้นที่แบบเต็มรูปแล้วนำไปสู่การสร้างอาคารขนาดใหญ่ซะทีเดียว ลองมาคิดช่วยกันหาทางเลือกที่รถไฟก็ไม่ได้เสียประโยชน์ ขณะเดียวกันก็กลุ่มต่างๆ ก็รู้สึกว่าสามารถเดินต่อกันได้ เพราะมันเป็นพื้นที่ที่เหลือน้อยมากแล้วในกรุงเทพ
เมื่อมักกะสันไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ชีวิตของคนในมักกะสันเท่านั้น ในวันที่ทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับอนาคตของมักกะสันร่วมกัน ที่นี่จึงเปรียบเสมือนความฝันร่วม ที่ทุกคนพร้อมจะช่วยกันแต่งแต้มให้เป็นความจริง นักข่าวพลเมือง รายงาน